เป็นไต้หวัน The Lucky Land นะครับผมให้เราจิ้มโคมไฟหนึ่งในโคมไฟนั้นอ่ะจะมี ห้าพัน ดอลลาร์ไต้หวันอยู่
เฮ้ย congrat congratulation ได้ข่าวว่าเขาเพิ่งทาสีใหม่ด้วย
เรามาพบกับชานมไข่มุกที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในไต้หวันเลยนะครับ เส้นนุ่มมาก ถือว่าต้นตำรับแล้วตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เราลองเข้าไปในวัดหลงซานกันดูดีกว่า
จริงๆต้องมีข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ ทำไมให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าไต้หวันเนี่ยที่ไทเปเลยนะเขาเน้นใช้สอยพื้นที่ใต้ดินมากๆเลย
เนี่ยมันข้อดี
ข้อดี
การสร้างเมโทรมอลที่มันรวมศูนย์อยู่ในที่เดียวกันเนี่ย
ใช่
มันสามารถเดินเชื่อมระหว่างสายได้หมดทั้งสายสีน้ำเงินที่ไปเซียเหมินใช่ไหม
ใช่
ตะกี้เรานั่งรถไฟฟ้าสนามบินมาแล้วก็ลงที่นี่
ใช่
แล้วมันเชื่อมกันทั้งหมด
ไหนเอาวันไหน เลยครับ สองร้อยไม่จัง ร้อยหนึ่งจ้า แลกโทเค็นจ้า ในใจเลย ตัวนี้ดูน่ารักสุดนะ
แล้ว ไปแล้วหนึ่งร้อย
ไปแล้วหนึ่งร้อยเฮ้ยเฮ้ย
หัวขาวนี่
เดี๋ยวน่ารัก เอาไว้สะสมเล่น อืมประมาณนี้ โอเค
ร้านกาแฟแบบที่ใช้หุ่นยนต์ทำไม่ได้ใช้คนทำ เดี๋ยวเข้าไปดูกาแฟ ที่ร้านกาแฟที่นี่มีอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากที่ไทยก็คือที่นี่เขาจะมี less ice ก็คือแบบใส่น้ำแข็งน้อยกับน้ำแข็งแบบธรรมดา เราสามารถเลือกได้ด้วย
两千
เขาใส่นมแล้วที่ผมสั่งไปจะเป็นลาเต้ ไอซ์ลาเต้ less ice ของของตอมของตอมใช่สวัสดีไหม นี่โคตรเท่ เป็น less ice Thank you เฮ้ยอร่อย ลุยเลยป่ะ จัดเลยดีกว่าครับ
วาง
ไม่รู้ไว้วางทำอะไรอะ
มันคอนเซ็ปต์มันคือร้านวิทยาศาสตร์ไง
อ๋อเอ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 อ
อ๋อ พี่รุนเราไปดูน้ำดีกว่า น้ำมันอยู่ในบีกเกอร์ อันนี้ plum tea sugar free green tea ไม่มีน้ำตาล milk tea และที่สำคัญก็คือน้ำเปล่า Japanese soy sauce
ไต้หวัน soy sauce นี่คือคอนเซปต์เขาเลยใช่ป่ะ วิทยาศาสตร์ item rare ครับ พันท้ายนอ
พันท้ายนรสิงห์
พันท้ายนอครับ
อันนี้คือซอส
ไม่ต้องพกมา
ใช่ Okay, I need to try Taiwan style stone hot pot and I choose beef bacon with the white rice. เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย โอเค thank you ของผมเป็นไต้หวันสไตล์ก็คือมาถึงปุ๊บเขาจะผัดเนื้อให้เราก่อนหนึ่งกระทะ แล้วก็น้ำมันที่เหลือจากการผัดเขาก็จะใส่น้ำลงไปแล้วเราทำเป็น hot pot อีกอันหนึ่งถ้าเกิดเราได้กินสองอย่าง
เนื้อเป็นไงรสชาติเนื้อนี่เบิ้ลแล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใหญ่มาก ใหญ่มาก ราคาน่ารักมาก มีครบเลยทั้งข้าวเส้นเนื้อผักลูกชิ้นทะเลด้วยนิดหน่อยเป็นหอย อร่อยมาก
นี่คืออีกหนึ่งร้านชานมไข่มุกที่เราตามจากรีวิวในกลุ่มครับผม
ใช่แล้วและนี่คือร้าน Wu Tea World of Outstanding Tree
ที่นี่อะไรเด็ด
Wu Tea with Cream
เป็นชีสเนาะมันเป็นประเภทชีสที
มันคือชาที่มี ใช่ มันอยู่ในประเภท cheese tea ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเรามาลองกันเลยดีกว่า
เรายังไม่เคยลองกินที่เป็น cheese tea เลย
ใช่ครับ
นี่คือครั้งแรกครับลองดู
เอาเอา เฮ้ย ไม่แบตหมดทุกคนอ่าเดี๋ยวผมพากให้ฟังแล้วกันเริ่มเลย รับอะไรดีคะ ผมเอาเป็นชาชีสแก้วหนึ่งครับ เอาเป็นไซส์ L เลยแล้วกัน เอ่อ นี่เงินครับ เอิ่ม จะทอนดีไหมนะ รับมาพอดีค่ะ ไม่ทอนแล้วกันนะคะ ยินดีครับ
ตู้หุย คิวยาวเป็นงูเห่าหางกระดิ่งเลย
ได้ลุ้นอีกล้านครับ หวยใบเสร็จบอกเลยว่าตื่นเต้นทุกครั้งครับที่จะได้ลุ้น แต่ก็ยังว่าแหละครับ คนเรามีโอกาสเกือบถูกรางวัลมากกว่าถูกรางวัล หวานเจี๊ยบ
Wu Tea เราสั่งอะไร
อันนี้ เราสั่งเป็น
Wu Tea with cream
cheese tea ใช่ปะ รสชาติเป็นไงบ้างครับ ครั้งแรกกับ cheese tea ของน้องต๊อบ
มันคือชา แต่ว่ามีครีมชีสอยู่ข้างบน
มีความ มัน
อีกแล้วครับ อันที่สองก็แล้ว มาเอาอีกหน่อยครับผม ชีวิตมันก็ต้องสู้ คือส่วนตัวต๊อบรู้สึกว่าชีสหอมดีนะครับ วิปครีมหวานๆมันๆอร่อยดีนะสำหรับต๊อบเนี่ยรสชาติชายังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ ไข่มุกพอใช้ได้ ตอนนี้ในใจก็ยังคงเป็นร้านแรกอยู่ แต่ชอบวิปครีมอ่ะให้กินเล่นๆยังได้อะครับ บอกเลย ต้องมาลองเองครับ
อันนี้ดูเหมือนเป็นเครื่องในวัว อันนี้เหมือนเอ็นแก้วนะ เออ เอ็นแก้วแล้วก็มีเครื่องใน
ต้องบอกก่อนครับว่าถนนคนเดินในซีเหมินค่อนข้างกว้างและมีตรอกซอกซอยเยอะมากเลย หากเราไม่ได้มากับกรุ๊ปทัวร์พอเวลาเราเดินช็อปเนี่ยนะครับแต่ดันไปโผล่เสาอีกสีหนึ่งแล้วดันพลัดหลงจากกลุ่มเพื่อน ให้สังเกตดูเสาสองข้างทางเป็นหลักก็ได้ครับ จะมีสีและตัวเลขกำกับไว้อยู่สำหรับใครที่เดินทางไปครั้งแรกแนะนำให้พกแผนผังของซีเหมินไว้ในโทรศัพท์ก็จะดีครับ จะได้ไม่หลงกันนะครับ
อ่าตอนนี้เราก็ถึงร้านชุนฉุยถาง ร้านชานมเจ้าแรกของโลกแล้วนะครับผมที่ไต้หวันนะครับ แต่ว่าร้านนี้นะครับก็มีที่ประเทศไทยด้วย ซึ่งตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เป็นสาขาที่ สอง คือเราเดินจากไทเป Main Station มาประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งชานมที่เป็นรสชาติดั้งเดิมของที่นี่กันครับ
Um, um, pure milk tea.
อ่า pure milk tea yes เอานี่เลยไหม This one yes
多少钱？
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกเอ็ด โอเค
เรามาลองชิมกันดูนะครับ
วันนี้กินชาไข่มุกมาแล้วกี่แก้วครับน้อง
อืม อืมอร่อยมากเลยครับผม
โอ้โหยังไม่ได้จอเลย
อ้าวเหรอแล้วครับแก้วนี้แก้วที่สามนะครับ
แก้วที่สามแล้ว
ให้ผมอธิบายง่ายๆไหมเกี่ยวกับชานมแก้วเนี่ยง่ายๆเลยนะ
ง่ายๆเลยนะ ว่า
ก้อย
ก้อย ก้อยหรือ
โคอิเตะถ้าทุกคนจำไข่มุกเป็นแบบเป็น
ไหน
pearl ไข่มุกได้อะเอ๊ะอันนี้คือ Golden Bubble Tea ในก้อยเลย
วันนี้กินมาประมาณ สาม ร้าน ร้านแรกคือซิงฟูถางใช่ป่ะ
ใช่ซิงฝูถาง
อันนั้นเป็นขายดีที่สุดในไต้หวัน อันที่สองคืออูที อันนั้นคือชาที่มันแปลก เป็นชีชา
อูทีใช่ใช่
อันนี้ร้านที่สามเป็นร้านชุนฉุยถาง
ชุนฉุยถาง
เป็นชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลก
ใช่
taste แต่ละคนก็แตกต่างกันไป แต่ว่าท็อปให้ร้านไหน เป็นร้านอันดับหนึ่งในใจท็อปเลยครับ
อ่ะ the best one เลยนะอันดับหนึ่งในใจเลยคือร้านแรกเลยครับที่เราไปกินกันชื่อร้านว่า
เออ ซิงฝูถางแล้วไม่รู้ว่าเราพูดถูกหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะใช่ร้านนั้นแหละ
ซิงฝูฉางใช่ ใช่ใช่ใช่มันคือร้านที่เป็นชานมที่ให้ความรู้สึกทั้ง mood ของน้ำอ่ะแล้วก็กลิ่นของมันอ่ะเป็นนมกับน้ำผึ้งที่แบบที่ถูก
อ่า
taste ผมมากที่สุดแล้ว
และข้างบนเป็นน้ำตาลแดงที่เขา burn อีกทีนึง่
ใช โอเคเรากำลังจะ
ถึงเวลาที่เราต้องเดินกลับ
เดินกลับที่พักกันแล้ว
ขอบคุณที่ใช้บริการอ้าวไม่ใช่เหรอ
กรุณารับเงินทอน
ทอน เฮ้ย
การพิมพ์ตั๋วสมบูรณ์ กรุณารับตั๋ว
ไปเดี๋ยวก็ถึงครับ บันไดสวรรค์ ชีวิตของเด็ก กลับบ้านหลังสี่ทุ่ม
ในที่สุด
ภาพนี้
เฮ้ยมันมีลิฟต์
บันไดสวรรค์
มีผักด้วยนะ
เห็นไส้เห็นไส้ไส้เบิ่มเบิ่ม
มับเขาให้ อร่อย
เหนียว แต่ต้องกินตอนร้อนๆอ่ะ
เกรียมๆข้างนอกเกรียมๆใช่ไหม
อืม เกมแค่ตูดเพราะตูดมันแปะโอ่ง
รสชาติมันเหมือนอะไรในไทยบ้างปะหรือว่า
เคยกินขนมปังบันปะ
มิสเตอร์บันอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าข้างในเป็นไส้ของซาลาเปา
เป็นมิสเตอร์บันที่เกรียมกว่าแล้วก็แป้ง firm กว่า แต่ข้างในคือหมูสับอ่ะ
หมูสับ
อืมซาลาเปาไส้หมูสับพริกไทยดำใช่
พริกไทยดำ อืม
อืมแต่พริกไทยเขาชัดมากเลยนะพี่เป้
กินพริกไทยเหรอ
อืม
ก็ชีวิตยูทูบเบอร์ครับ มันก็ต้องถ่ายอยู่ตลอดเวลา จะกลับบ้านไหมครับ เช็คเอาท์สิบโมง นี่กี่โมงแล้วครับ
แปดโมงห้าสิบ
กลับไทยครับ
เย่เย่เย่หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ถึงเวลาชดเชยกรรมพวกมึงแล้ว
เต็มไปหมดเลยครับ อะไรครับเนี่ย
เตรียมตรวจหวย
หวยใบเสร็จ
ใบเสร็จที่ไต้หวันมีค่าอย่าทิ้ง
ก็จะสังเกตได้ว่าอย่างอันเนี้ยมันก็จะเป็นเลขที่ใบเสร็จเนาะแล้วก็ศูนย์ห้ากับศูนย์หกอ่ะก็คือในเดือนในเดือนห้าและเดือนหกอันนี้เดือนเดือนห้าก็คือหลังจากวันที่ยี่สิบห้าของเดือนห้านะเพราะว่าหวยที่ไต้หวันเนี่ยเราจะตรวจได้เฉพาะเดือนคี่เท่านั้นที่เป็นเดือนเดือนหนึ่งเดือนสามเดือนห้าอะไรเงี้ยครับผม
รางวัลสูงสุดเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับพี่รุน ส่วนรางวัลต่ำสุดคือสองร้อยดอลลาร์ไต้หวัน
เออ สองร้อยก็ก็โอเคก็ได้ลุ้นนะก็สามตัวสองร้อยแต่ถ้าเกิดถูกทั้งหมดแปดตัวก็จะรับไปเลยสิบล้าน
อ่า อ่า ใช่โดยหวยโดยหวยที่ไต้หวันเนี่ยมันก็จะตรวจเหมือนคล้ายๆหวยไทยเลยก็คือจะมีเลขแปดหลักตรงนี้เลขหวยที่เราจะได้รับในทุกๆครั้งที่เราซื้อของไม่ว่าจะเป็นจากร้านอาหารหรือว่าจากร้านอย่างเซเว่นหรือ
อืม
Family Mart เขาเป็นการผลักดันให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยเพื่อกระตุ้นยอดขายของร้านทั่วๆไปด้วยแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยใช่โดยอันนี้เราจะลุ้นได้อีกทีหนึ่งก็คือวันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ดนะครับ
ถ้าถูกสิบล้านจะฝากผมมาเอา
เอาเองสิ เอาเองสิ
เดี๋ยวรอดูก่อน flight เรายังไม่มา แบงคอกการบินไทย เคาน์เตอร์ flight
อืม
A few moments later.
นี่มันใช้ห้าสิบสองเหรียญ
ไปครับ
ได้ครับ ใจอยากได้อันนี้
สีเขียวเหรอ
กับอันนี้ ลองดู ลอง
ได้แล้ววะ
ต้องลองแกะดู เฮ้ย ได้นี้ได้นี้ได้นี้ เฮ้ย น่ารักดี น่ารัก
น่ารัก
Five, four, three, two, one.
เอาละครับเพื่อนๆ และเราก็กลับกันสู่ไทยแลนด์เย้ และนี่คือการไปเที่ยวครั้งแรกของผมนะครับ
รู้สึกไงครับไปเที่ยวครั้งนี้ครั้งแรกที่ไทเป
ซึ่ง
สนุก
ถ้าถามถ้าถามผมผมว่าโอเคนะ กับการที่ไปไต้หวันครั้งแรกในการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรก เพราะว่าไต้หวันอะวัฒนธรรมไม่ค่อยต่างจากคนไทยเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนเป็นหลัก ก็จะคล้ายๆคนไทยที่อยู่แถวๆพวกเยาวราชอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ว่าผมเป็นคนจีนเนี่ยก็จะค่อนข้างวัฒนธรรมจะค่อนข้างคล้ายๆกัน
ชีวิตง่ายไหม
ใช้ชีวิตง่ายนะ ถ้านั่งรถไฟฟ้าก็เปิด Google Map อันนี้ก็คือโอเคเลย ไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลย แต่ว่าในส่วนของการเดินทางรูปแบบอื่นเนี่ย อย่างถ้าเป็นรถบัสหรือว่าขึ้นรถไฟฟ้าแบบอื่นเนี่ย เขาอาจจะต้องใช้ในส่วนของตัวที่มันเป็นตัวการ์ดของเขาเนาะ ที่เอาไว้ใช้สำหรับเดินทางเนาะ ก็อาจจะยากสักนิดนึง คลิปหน้าจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ไหนมารีวิวรสชาติหน่อยสิ ก็คือ
คาปิเล็กโต
ไม่ใช่โยเกิร์ต ไม่มีโซดาเลยเหรอ
ไม่มีโซดาเลย
โยเกิร์ตอย่างเดียวเลยเนาะ